และนี่คือน้ำซาวข้าวที่เจ๊ไก่จะนำมาผสมกับผงสมุนไพรว่านงาช้างที่ทำการผสมไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผงสมุนไพรว่านงาช้าง 1 ช้อนโต๊ะสำหรับการพอกหน้าต่อ 1 ครั้งค่ะทุกคน การใส่น้ำซาวข้าวเจ๊ไก่ก็จะใช้วิธีค่อยๆเติมลงไป เพราะว่าถ้าเกิดเติมเยอะครั้งเดียวแล้วมันเหลว มันก็จะต้องเติมผงสมุนไพร เพราะฉะนั้นเราเลือกวิธีเติมน้ำให้ทีละเล็กทีละน้อยแล้วคนไปเรื่อยๆ ปรับคนจนกว่าว่าสมุนไพรว่านงาช้างของเราจะกลายเป็นเนื้อเนียนละเอียด ส่วนน้ำซาวข้าวที่ทำอยู่นี้ก็คือเจ๊ไก่ทำแล้วแช่ตู้เย็นเก็บไว้นะคะทุกคน น้ำซาวข้าวสามารถแช่ได้ในตู้เย็นประมาณ 3-4 วัน เฮาก็ทำพอแต่น้อย หลังจากนั้นเราก็ผสมและก็คนให้มันเข้ากันจนกลายเป็นเนื้อเดียวกัน พอกทิ้งไว้ประมาณ 20 นาที วิธีการพอกคือพอกว่านงาช้างตรงบริเวณที่เป็นฝ้ากระจุดด่างดำต่างๆของเราประมาณ 20 นาที เมื่อครบ 20 นาทีแล้วเจ๊ไก่ก็จะทำการล้างหน้าออกด้วยน้ำสะอาดค่ะทุกคน และก็ถ้าเป็นไปได้สามารถใช้น้ำซาวข้าวล้างหน้าเป็นขั้นตอนสุดท้ายสำหรับการล้างหน้า นี่คือหน้าที่ล้างแล้วคือสดชื่นค่ะ